พ่อ
สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
เห็นไหมผมไลฟ์เมื่อกี้นี่ ผมจะผ่านบ้านได้ไหมนี่
เอาไปอยู่เหรอ
เหรอ โอ้ไม่มีอะไรมาฝากครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ย แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ
ไม่มีอะไรมาฝากนะพ่อ
ไม่ได้หวังจะฝากอะไร
อันนี้ก็ยี่สิบอันนี้ก็ยี่สิบ
โอ้ยขอบคุณค่ะ นี่นะคะลุงจิมมามาแวะนะคะ
เดี๋ยวจะให้ซาวเลย
ช่องใหญ่มาแวะ
ไม่อันนี้บำรุงหัวใจพ่อ อันนี้บำรุงหัวใจนี่นี่เอากิน
กินข้าวมาแล้วบอกเจ้า
ผมกินก๋วยเตี๋ยวมาแล้วแม่เอา
บอก
อ่อนๆเลยบ่แม่นพ่อมาของอ่อนอยู่บ่แม่นบ่
อืม
ฮะ เฮ้
มาแก่ๆบอกแล้ววะ
อันนี้กินกินอันนี้แล้วก็กลางคืนมาก็ปล่อยลมออกหากัน
อืม <laughs> โอ้คุณลุงคุณป้าไปแล้ว
ก็คนคนละลำเนาะ
ฮะ
เนาะ
ฮะ
ไปแล้วเนาะ
เพิ่นจะไป เพิ่นมาแล้วเพิ่นกำลังไปทำความหล่ออยู่
อืม โอ
ทำความหล่อผมออกมาคนละเส้นทางเลย
้ ค่ะ
ได้เห็ดไหมนี่
ไม่ได้เพราะว่าฝนตก
ไม่อยากกินหมดแกงเห็ดนะ ฮะ
อยาก
อยากอยู่
ไป ไปแล้วนะ
ไหนไปดูที่ไหนป้าดไปเบิงเฮ้ยไปเบิง
ไม่ไปเอาให้เลย มาเอาให้เลย
ป้าด
ผมซื้อมาร้อยหนึ่งผมจะให้พ่อเลย
อุ้ย เอาไปฝากแม่ครูเลย
อ๋อมีอยู่ ไม่พอดีผมไปดูตลาดไอ้บ้านอะไรนะบ้านแสงอะไรนะ อะไรนะ
แสงไหน
อ๋อบ้านแสงอะไรนะเด้
ตรงร่มที่ลุงจิมเคยซื้อเหรอ
เห็นแล้ว
อืม
มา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 เอาให้เลยเพราะว่าอะไร ผมน่ะซื้อกับภาษาหกร้อยแล้ว
อุ๊ยเห็ดอะไรคะ
ไปตาก
เห็ดปวก
เฮ้ยมันไม่ออกระบอซะ
ปวกนี่นี่นี่ แล้วตอนนี้เนี่ยผมซื้อหกร้อยแล้ว
เหรอคะ
วันนี้มา
นึกว่าแค่ร้อยเดียวไปฝากแม่ครูเถอะ
บอมาบ้านอันนั้นแหละบันนี้ผมลงไปถ่ายคลิป มีเจ้าเดียวที่ขายเห็ดปวก
<laughs>
มีมีแค่นี้ลงมาแล้วก็ต้องซื้อซอยดิ
โอ้ย มันกับเบิดตังละจ้าไปซื้อสุราน
เดี๋ยว
มันเคยมันเคยซื้อแล้ว
มันจะเปิดเผยในรถไม่ได้เนาะเพราะว่าข้างในมันเยอะ
จอมอลจอโอ้โห เขียนชื่อติดเลยนะเนี่ย
ก็ลายมือควายเนี่ย
ให้เลยให้เลย
บอก
อืม
จอมอลจอ
กินมะขามบ้านป่าบ้านดอก
อือหือ
เอาเปิดเปิดดูอีพ่อไม่หยังหรอบัดนี้นะ
เดี๋ยวให้อีพ่อเปิดดู
เอา เปิดดู อันนี้ให้อีพ่ออีหลี
อืม
คำคำเปิดเบิงยามมือแดงเปิดเบิง
อ่ะผมซื้อร้อยหนึ่ง
สายสายเปิดเบิง
ผมซื้อร้อยหนึ่งพ่อ
โอ้
เอาเอาดอกมาให้ดูมันเป็นยังไง รายการตัว
รายการ
แกงละเฮ็ดคลิปเด้อหมดแรง
กินกินให้เบิงพร้อม
นี่ กินให้เบิ่งพ่อเพราะว่า
ต้องขอบคุณลุงจิม
เพราะว่าพ่อเคยเอาเห็ดเพาะให้ผมอยู่เด้ผมเอามาคืนพ่อแล้วนี่
โอ้ย
โอ้คืนไหวใช่
เอามามามาอยู่ไกลๆกัน
เอาท่านั้นก็ฝากไว้ก่อน
งะหัวงามครูอยู่ไกลๆนะสิไปเห็นหน้าปกโอเคพ่อฝากอะไรถึงอย่ามาแทงนี่จ้ะนะ
อ
เสียงมันบ่นั่นมามาเสียงมันบ่ได้
ื ม
เสียงมันบ่ได้เอาบ่เว้าเรื่องเห็ดแล้วเรื่องเห็ด
อืม
อ้าว
จบกันเลยเด้อเจ้ากันแล้ว
ขอบคุณ ขอบคุณ
หึยาวกันแล้ว
อวยพรให้ลุงเพิ่นกับป้าเพิ่นจะเดินทางไปศาลแล้วเอา
โอ้
นะครับก็ ขอฝากลุงพลนะครับ นัดนี้นะครับก็เป็นนัดสุดท้ายนะครับของ พยานลุงนะครับก็ เพื่อความรักความห่วงใยนะครับที่เราได้ร่วมกันมานะครับก็จะไปให้กำลังใจเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ตลอด สู้ๆครับ
ลุงพลป้าแตนสู้ๆ
เออเอาพ่อยกสองนิ้วเลยพ่อ
สามนิ้วแล้วเขา
<laughs> โอเค พ่อผมผ่านได้อีกดีบ่นี่
ได้มันจะเป็นอย่าง
บ่ <laughs> ไปดูไลฟ์สดย้อนหลังให้เลย
ใครว่าไม่ให้ผ่าน ใครไม่ให้ผ่านนะ
ฮะ
มีเหรอ
ผมกลัวมีแมลงมีอะไรนะ มันไต่อยู่แถวถนนไม่ให้ผ่านแล้วนะ
ได้ถ้า
มาบอกเลย
ถ้าผ่านไม่ได้ก็กลับมานี่ไง
มาบอกพ่อนิ่ม
อ้าวแมนบ่
อืมแล้ว
ใช่
โอเคครับ
แล้วจะนั่งรถ
ฮะ
พาไปส่ง
ไปส่ง
โอ้ไปส่งเดี๋ยวนี้ <laughs> กลางวันไม่เป็นไรเนาะ
มันไม่มีอะไรหรอก
ไปแล้วเด้นี่
ได้ครับเดินทางปลอดภัยครับลูกจิม
เดินทางปลอดภัยเดี๋ยวเจอ
บ๊ายบาย
ผลไม้เอาบ่ผลไม้น่ะ
กัน หื
ผลไม้เอาไหม
มีอะไรบ้างผลไม้
มี
ให้แม่ครูด้วย
<laughs> มีแต่กล้วยกับแอปเปิ้ล
ไม่เอาหนูมีเพียบแล้ว
เหรอไปแล้วนะพ่อ
ครับ
ไปแล้ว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 
ยี่สิบหกเจอกัน
โอเค
ครับ
มีมีแกงหวานด้วยเนาะของอิสระ
ไปแล้วนะ
กับต้มไก่มีลุงจิม
ต้มไก่ เย
ต้มไก่บ้านบ่
อืม
จ้า
โอ้เจอกัน
ยี่สิบหกห้ามกินข้าวเที่ยงเด้อ
ไปนอนกับผมไหมล่ะ
เดี๋ยวจะไปสู่กิน
ไปนอนกับผมไหม โอเคไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จ้าบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันค่ะ
ฝากไปด้วยครับฝากไปด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ สินค้าของลุงพลป้าแตนนะครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับไปแล้ว
ไป
ยันคำ
บ๊ายบาย
กินให้แซ่บ
นี่นะคะช่องใหญ่ก็ไปแล้วนะคะจมรจนะคะลุงจิมนะคะเพื่อนก็ต้องขอบคุณนะคะที่เอาเห็ดมาฝากนะคะ นี่เดินทางแล้วรถน้อยนะคะรถนอนนะคะลุงจิม รถเต่า ไปแล้วค่ะกับมุกดาหารนะคะหาแม่ครูหานิกกี้กับเจ้าลายนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูเห็ดนะคะ
ของฝาก
ได้กินเห็ดปวกแล้วพ่อไม่ได้หาก็ลุงจิมเอามาฝากคนบ้านป่าแกบอก
ของฝากจากลุงจิม
เจ้าของบ้านป่าแต่บ่ได้เห็ดได้เนาะเฮา
เฮ็ดไม่ออกกกอกเฮ็ดไม่ออก
จ้าถ้ามันออกก็คงได้กิน
มันเป็นน้ำอบอ้าวบ่
อืมจักห่อนอีหลี
อืมอ่าอืม
ไหนไหนไหนโอ้ยนี่บนหนึ่งร้อยคงจิมนะ
อืม
โอ้เห็ดมันแพงเหรอเนาะเพราะว่าของมันหายาก เอฟ ซี นับดอกได้ไหม นับถึงร้อยดอกไหมพ่อ
One two three four five six
นับถึงร้อยไหมภาษาอังกฤษ
seven eight
nine ten eleven บ่แม่นอยู่บ่
อีเดเซเว่น
เอ้ย เอฟ ซี ออกออกออกเนาะโอ้
อืมอีเดโรบินสัน
โอ้ยไปเอาเห็ดขมยายสมนมาแกงใส่บ่เฮ้ย
อันนั้นก็ยายสมอนก็มาอยู่บ่
ไม่รู้
เห็ดยายสมอนนะ
เดี๋ยวขอกินก่อนเด้อบ่ที่แกต้ม
แช่ไว้นานแล้ว
น่าจะหายขมแล้ว
เอาไว้นั่นแหละ
มื้อแรกนี่เสร็จโจรเลยบ่
มีหน่อยๆก็เอาเอา
โอ้เอาก็แซ่บอยู่เผาอีตูซะ
นะครับก็มีถั่วมีเห็ด
อืมมีนี่ด้วยหมักบัวอ่อนไหมอ่ะเดี๋ยวแกะดู
มีบัว อ่อนหมด
ลุงจิมบอกบ่
อืม
อ่อนหมดนะคะ
แกก็
โอ้ยแกก็
แม่ค้าเขาขายให้แล้วแกก็ซื้อมาแกเขาก็อ่อน
ใช่แกก็วิแกก็ได้ถ่ายคลิปเนาะแกบอกก็เลยซื้อให้จริงๆแกซื้อมาแล้ว ป้าสาทำไมออกแค่เนาะเห็ดนะ
บ้านเขาเขาเขาบ่ไปเลาะบางสวนเขาบ่
ว้า อยากไปเลาะอยู่แล้วก็เลยไปสอนเนาะ
คอยบ่อยากลงน้ำ
ไปสอนหูกลับแล้วบ่ แล้วแล้วบ่ แล้วไปทางเลิกบัดนี้ โอ้ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวโอ้ยนี่นะคะ
โอ้
เอฟ ซี
โอ้ ทำโอที
โอ้ทำโอที เขาก็เลยไปซื้อก๋วยเตี๋ยวไว้กินแรงเนาะ
อืม
อืม อร่อยไหม นี่ เอฟ ซี แล้วก็แยกขวดแยกอะไรนะคะเอาไว้ขายเพื่อได้ขนมน้องอั๋นเนาะนี่ บ่มาเลยเต็มแล้วนะคะนี่
บ่มีรถบ่มีบ้าน
เต็มแล้วบ่มีหยังผ่านเลยไปขายให้ไผบัดนี้
เวลาเขาผ่านเราก็ไม่รู้
ใช่แล้วก็เลยไม่ได้ขายได้ขายออกไปอยากจะใช้นี่แหละเรื่อยๆนะคะ เป็นขวดเป็นอะไรแล้วก็แยกไว้เผื่อได้ขายนะพ่อ
ปลูกถั่วดินนี่บ่ขายครับกะ
ไหนถั่วดินพันไหน ดูสิ ได้ขายนั่นแหละปลูกอะไรก็ขอให้ปลูกตอนนี้ข้าวโพดลงแล้ว ถั่วดินก็ต้องทำเป็นร่องใช่ไหมพ่อยกร่องโอ้เล็บมือดำแต่ไปถอนก้าสาปานวันนี้
อืม เดี๋ยวไปเอาฟักทองมามาก่อน
ไหนฟักทอง เออจะบอกว่ารอไอ้น้องอั๋นเลิกเรียนบอก
อืม
เดี๋ยวให้น้องไปซื้อน้ำมันให้นี่ค่ะ เอฟ ซี ถั่วดินจากของฝากจากลุงจิมนะคะ อืม อุ้ยแน่นมากเลยอันนี้ค่ะแบบว่า สามเนอะมันจะมีแบบเล็กๆนะคะแต่ว่ามันอ้วนนะคะนี่
นี่ข้อยสิท้ายปลูก
หูเล็บมือ เอฟ ซี เอ้ยเล็บมือ
ข้อยสิท้ายปลูก
ขี้ต้มยังบ่ออกยังไม่ได้ตัด โอ้ถุงละสิบแม่ค้าเพิ่นขายให้นอนเราละหาซื้ออยู่นี่
อืม
พออย่างน้อยๆก็ได้กินผักก็ยังดีอืม
ยอดมัน
ได้กินผักก็ยังดีค่ะ เอฟ ซี นะคะอันดับแรกก็แกงใส่น้ำมงหน่อไม้ลวกกินนะคะ
กินแต่ผักแต่หญ้านั่นล่ะ
อืม ก็ส่งกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตนเหมือนเดิมนะคะ เอฟ ซี เนาะพ่อ เดี๋ยวเราก็ไปเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะในวันที่ยี่สิบหกใช่ไหมพี่
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
น่าจะได้นอนนู่นหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนเนาะ
พรุ่งนี้พักคืนนี้พักมื้ออื่นกรีด
ลงตัวใช่ไหมโอ้พอดีได้นอนที่นู่นนะคะ สำหรับนะคะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ